สุดยอดเด็กๆเบมอนเก่งกันอีกแล้วค่ะทุกคนคลิปนี้พาเพื่อนๆมาเมาส์มอยหอยสังเกี่ยวกับ stage ที่ M Countdown กันอีกแล้ววันนี้ลุคโคตรปัง signature น้องอาฮยอนทำผมบลอนด์คือเป็นวิกแหละน้องแพรของเรานะน่าจะย้อมผมสีชมพูไปเลยคือเลิศมากโอ้อีแป้นจะแตกนะคะปังมากๆเลยน้องแพรของเราคือจริตดีงามมากชุดของน้องก็จะเป็นกระโปรงนี่ยังคงคอนเซปต์ของคลีโอพัตรานะคะคือพระริตาก็จะเป็นกระโปรงทรงๆนี้มันจะเป็นสีอะไรอะออกสีเบจเบจประมาณนั้นนะเพื่อนๆชุดคือเลิศมากแล้วก็มีการเล่นกิมมิคสีเหมือนมัดย้อมปังมากค่ะลูกสาวทำได้ดีมากวันนี้ดูดีมีออร่านางพญากล้าวผมขึ้นไปคือสู่ขีดค่ะยกให้เป็นตำแหน่งคนสวยค่ะจริตจักการคือดีงามชอบมากค่ะเอวสับโพกสับหุ่นสับเต้นแบบฉับๆโซๆไปเลยจังหวะน้องแพรเดินออกมาเพื่อที่จะเปิดทำการแสดงอุ้ยมาดามจริตตัวมัมตัวแม่ตัวสุตินารีซึ่งวันนี้ vocal ของน้องแพรก็จะเต็มมากๆมาดามแพรของเราก็ผมสีชมพูสวยเกินคนหน้าส่งผมอย่างที่รู้ๆกันดีนะคะว่าน้องแพรถ้ากล้าวผมขึ้นไปคือสวยที่สุดเลยน้องชิกิต้าวันนี้นะคะเลิศจริตเดินเปิดเพลงนะคะเหมือนจะมาตบมากเลยเบะปากใส่อีกหนึ่งทีนะคะชอบมากการแสดงสีหน้าสีตาโคตรเลิศเลยเพื่อนๆสะใจค่ะจริต CANNY เดินออกมาโบ๊ะบะโบ๊ะบะอะร้องอะเต้นอะซึ่งสะบัดซ้ายสะบัดขวาเรียกได้ว่าจังหวะเลื้อยของน้องชีก็คืองูยังต้องยอมแพ้อะแม่นี่ค่ะตาชีของเรานะท่าบิดสะโพกหมุนสามร้อยหกสิบดีงามสุดๆเลยนะคะ stage โดยรวมวันนี้นะก็ปังมากๆเลยนะซึ่งชุดแม้ว่าจะเปลี่ยนไปค่ะแต่ว่าทีมพี่ๆแดนเซอร์ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะใช้ทีมเดียวกันนี่แหละค่ะโอ้โห stage ต่างๆตอนที่ไลฟ์ก็สวยมากๆเลยเบมอนเก่งกันมากๆเลยค่ะวันนี้อย่างน้องอาสาก็ใส่แว่นตามาพี่รุกะก็มีกิมมิคแบบปิดหน้าเปิดทำการแสดงเนาะโคตรเท่เลยนะคะโดราก็โคตรสวย vocal จะเต็มน้องอาฮยองก็เสียงสูงกรี๊ดเหมือนเดิมนะถ้าหากว่าให้มองก็แบบว่าลุกเดินป่าป่ะแม่เออ <laughs> สวยงามมากจริงๆค่ะเป็นอีกหนึ่ง stage นะคะที่ภาคภูมิใจจริงๆค่ะน้องๆเบมอน Ending Fairy วันนี้นะคะได้แก่ลูกาอาสาและก็อาฮยอนนะจ๊ะสำหรับ M Countdown ซึ่งตอนนี้ค่ะเขาก็มีการมาลง fancam เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆสามารถเข้าไป support น้องๆ Baby Monster กันได้เลยนะคะโดยวันนี้เนี่ยเซอร์ไพรส์มากๆน้องแพรคือผมสีชมพูฉ่ำอาฮยอนก็มาด้วยบรอนซ์เลยทีเดียวคือมันเป็นลุคที่แตกต่างแล้วก็สวยอ่ะซึ่งวันนี้ถามว่าน้องๆเบมอนเนี่ยชนะอีกถ้วยหรือเปล่าไม่นะเพื่อนๆนะล่าสุดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆเอ็นมิกนะคะน้องๆเบมอนก็เก่งกันมากๆแหละพี่ๆมอนสตี้เก่งมากๆนะคะที่โหวตให้น้องๆทำเต็มที่กันแล้วแต่ว่ายอดของเขาคือโหดจริงๆค่ะต้องยอมรับสูสีกันมาตั้งแต่ pre-vote แล้วค่ะโคตรเก่งอ่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะก็เอาเป็นว่าวันนี้นะคะก็ไม่สามารถรักษาถ้วยไว้ได้แต่ว่านั่นแหละมันเป็นเวทีการแสดงที่เป็นการแสดงความสามารถด้วยเนาะมันไม่ใช่แค่ว่าโอเคเด็กๆเบมอนเนี่ยได้ถ้วยหรือว่าไม่ได้ถ้วยตามนี้ค่ะทุกคนดังนั้นฝากทุกคน support fancam ของน้องๆกันด้วยนะคะเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้รักใครชอบใครก็ไปเชียร์กันเด้อลูกสาวใครนะคะสวยกันทุกคนเลย